หลังจากจบรายการแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ด้วยการจบอันดับที่ 13 ของโลก ล่าสุดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยก็เริ่มเดินทางไปสมทบกับสโมสรเพื่อทำการฝึกซ้อม รอต้อนรับฤดูกาล 2022-2023 ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ และนี่ก็คือ 6 ตัวตึงวอลเลย์บอลหญิงที่เล่นให้กับสโมสรต่างประเทศ มีใครกันบ้างมาชมกันครับ